สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผมวันนี้นะครับผม โอ้ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วเด้อพี่แบงค์เลย วันนี้พี่ใบแบงค์ น้องทองทิพย์ก็อยู่กับพี่ไพแบงค์วันสุดท้ายเด้อน้องทองทิพย์จะกลับแล้วเด้นะครับผมพี่ไพแบงค์สุดหล่อของเรา อู้ตกมันดูครับผมทั้งตกมันด้วยนะครับผมน้องทองทิพย์ก็มาอยู่กับพี่ไพแบงค์ได้ ครึ่งเดือนแล้วนะครับผมครึ่งเดือนแล้ววันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีเนาะครับผมถึงเวลาที่ต้องพาน้องกลับแล้วนะครับผมน้องก็ อ่ะมาอยู่กับผู้บ่าวนานแล้วนะครับผมหนีตามผู้บ่าวมาได้ครึ่งเดือนนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องพา น้องกลับคืนนะครับผมกลับไปหาพี่มีนาคุณยายสองยายนะครับผมดูผู้บ่าวผู้บ่าวจะร้องตามไหมเนาะวันนี้เนาะ ผู้บ่าวของเราจะร้องตามผู้สาวหรือเปล่านะครับผมผู้บ่าวก็อยู่เชือกเดียวเนาะครับผมมีทองทิพย์มาอยู่เป็นเพื่อน มาอยู่ด้วยนะครับผมตอนนี้ผู้บ่าวก็ตกมันนะครับผมตกมัน <laughs> ก็ตกมันตั้งแต่มานู่นแหละครับผม สมบูรณ์เต็มที่นะครับผมดูโยก ว่าไงครับพ่อควานสวัสดีครับนี่ครับผมพ่อควาน
ครับ
ช่องพายแบงค์นะครับผมนี่ช่องพายแบงค์
ครับสวัสดีครับ
ช่องใหญ่ครับผมช่องใหญ่
แวะเข้ามารับชมและติดตามให้ด้วยนะครับแวะมาด้วยนะครับโอ้มาให้กำลังใจด้วยนะครับ
นะครับผม นี่ มาให้กำลังใจด้วยนะครับผม
ช่องเราก็คือช่องเล็กๆกันนะครับโอ้ดูนะครับ
ครับผมเราช่องเล็กๆเราต้องช่วยๆกัน
ครับช่วยกันนะครับเล็กๆนะครับ
นะครับผม วันนี้ก็ โอ้น่าจะได้มาหนึ่งน่าจะกลับสองเนาะนี่ครับเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
มาหนึ่งกลับสองนะครับผม
ว่าแล้วนะครับเพราะว่าอาการดูนะ
อ่า
ว่าสิบ่มีพลาดเลยครับนี่อาการนี่บ่มีพลาดหรอกว่า
อืม นานด้วยครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนเลยนะครับครึ่งเดือน
ง่ายผสมง่ายมากนะครับผมผสมง่ายมากน้องยอมเนาะครับผมเพราะว่าน้องเป็นสัตว์ ดูผู้บ่าวผู้บ่าวเริ่มตึงหูตึงตาแล้วรู้ว่าสงสัยยาวกลับบ้านบ่ผู้บ่าววะ <laughs> เริ่มเริ่ม เริ่มห่วงผู้สาวแล้วนะครับผมห่วง ถ้าออกไปในดิ้นแน่นอนเพราะว่าดิ้นแน่นอนนะครับผมดิ้นตามผู้สาวแน่นอนเลยไม่รู้ว่าผู้สาวเราจะร้องหรือเปล่านี่ จะร้องหาผู้บ่าวหรือเปล่า ร้อนแล้วนั้น <laughs> ผู้บ่าวเริ่มร้อนแล้ว นี่นะครับผมพ่อพายนิสัยดีนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับผมช่องพลายแบงค์นะครับผม
โอ้ยเนาะ ปัสสาวะก็ยังบ่ออกอยู่
<laughs>
แบ่งเอ้ย
นี่นะครับผมพ่อพลายแบงค์สุดหล่อนะครับผมนิสัยดี นะครับผมขนาดตกมันยังผสมได้ยังเข้าได้นะครับผม น้องก็รุ่นรุ่นเดียวกันนะครับผมรุ่นรุ่นเดียวกัน นะครับผม
สุแท้ได้นี่ว่าบ่สุลองมึงเด้อ
อ่ะ
มันกินดินหลาย กินดินหลายแท้ได้นั่น
ทองเทปโอ้ไม่ดิ้นเลยทุกวันนี้ อยู่กับผู้บ่าวนาน กลับบ้านนี่จะคิดถึงผู้บ่าวไหมเนาะนี่ยืนโยก
หอดกันบ่เนาะนี่เนาะผู้สาวนี่เนาะ
ขึ้นหอดกันมาเนาะผู้สาวเอ้ยกลับไปบ้านนี่
บอกไพ่แบงค์เนี่ยถามข่าวผู้สาวเก่าในเด้อ
เอออย่าลืมถามข่าวผู้สาวเก่าเด้อไพ่แบ่งเอ้ย
ผู้สาวใหม่ก็สิมาอีกติ
<laughs> เดี๋ยวผู้สาวใหม่มาจะมาลืมผู้สาวเก่าเด้อ เนาะ นี่รูปหล่อนะครับผมรูปหล่อสมบูรณ์เต็มที่ด้วยนะครับผม ผู้สาวของเราก็อู้
เก็บออกก่อนบ่สักสะมุนหมดเว้ย
สูง
ได้โจตรงนี้ใส่เลยบ่
รถท่านมา รถมาก่อน
ใจเย็นรถประทันมา
ให้รถมาก่อนให้ยังเขาเรียบร้อยพุ่นยังเฮ็ดเท่าเดียว
ข้าวบ่ต้องข้าว
นี่โอ้
ล้างไว้มันบ่
ฮะ
ปล่อยมาอยู่น้ำกันแน่โอ้ย
ล้างยังต้องล้างเนาะ
มันเด้รถมาแล้ว
ไปฉีด
ปล่อยมาอยู่น้ำกันแน่
นี่นะครับผม
<laughs> รออะไรมาเลย
<laughs>
ไปขึ้นมาได้นี่
มึงเก้าวะ
เอาหมดแล้ว
ขึ้นง่ายอยู่ดอกง่ายดอก จูงขึ้น
มาแล้วบ่รถ จุงเอาไปเลยบ่
ฮะ
จุงขึ้นเลยบ่
เออก็ขี่ไปแล้วค่อยจูง
มันเฮ็ดหยัง
ผ่านว่าทำความทำความสะอาดออกก่อนนะครับผมก่อนที่จะพาน้องออกเพราะว่าถ้าออกน้องออกนี่ ผมกลัวจะดิ้นนะครับผมดิ้นแล้วก็เตะขยะหมุนนะครับผมต้องกวาดขยะออกก่อน
เอาง่ายจะได้กะเขา
นะครับผม
แบบถ้าว่าบ่อยากให้ดิ้นต้องปล่อยอยู่นำกันตลอดให้มันหักกันแพงกัน การสิบ่ดิ้นจะมาจับใจกันเลยนะดิ้นก็จะดิ้นเท่
ไปลาผู้บ่าวก่อน
ก็ธรรมดา
มันย่าน
ของสัตว์ใหญ่เนาะ
ไผสิบ่ย่านเว้ย
เลี้ยงง่ายตัวนี้เนี่ยมัดขาเนี่ยของผมมัด
เออ
ขาหลัง
ดูครับผมมาดูผู้บ่าว สมบูรณ์มากนะครับผมอ้วนท้วนสมบูรณ์มาก
ยังยานไปเขาอยู่ถอยถอยหลังให้เขาอยู่แต่ย่านว่า
เออยังย่างเยอะมาหลังมานี่แรงเขาเลยแต่ว่า
ปล่อยปั๊บ
ยก
รถไปเลย
วันนี้ไปพักอีกแค่เดือนสองเดือนนี่ เอ้ย น้องคอยเนาะ
บ่ต้องมาอีกรอบ เอาทีเดียวให้ติด
อันนี้เขาทำนักเลยดิ ของเขาอย่าง ไปเสียงดีเตือนเข้า โอ้ยยามดีเรื่อง
นี่เริ่มหนแล้วเริ่มหนแล้วรู้ว่าผู้บ่าวจะกลับบ้านบ่คนทำไมมาเยอะจัง นิสัยดีนะครับผมดูอ้วนท้วนมากนะครับผมน้อง รุ่นราวคราวเดียวกันด้วยนะครับผมสิบห้า สิบหกปีไล่ๆกันนะครับผมน้องก็รักกัน นะครับผมน้องก็ยินยอมนะครับผมน้องก็
เขายังเนาะกับเขาแม่นก็เสียงมันสูง
นี่
แม่นบ่
โอ้หาอะไร
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมช่องน้องขนุนของเราด้วยครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยเสียงบ่แต่มันเขาอีหลีนะ